ไปเปิดประตู อืม อันแน่นั่งหัวโต๊ะเชียว ไปเก็บขึ้นมา อือหือ เอ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยนอีกทีแล้วกัน <laughs> ไปไปลูกไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนไป
Nope.
อืม ไปไปค่อยๆวางนี่รออยู่นี่แหละ ไปไปไปหยิบแพมเพิร์สมา อืมหยิบปึ๊บ เฮ้ยลอยไปแล้ว <laughs> ลูกทำอะไรลูก โอ้โหไปไหนแล้วเนี่ย อืมรอนี่แหละ แล้วพ่อไปหยิบแพมเพิร์สมาให้ โอ้ซนจริงๆแพมเพิร์สลอยได้อีก ไปไปขึ้นบันไดมาแพมเพิร์สอยู่ห้องไหนเนี่ย อยู่ห้องนี้ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง จะลอยอีกปะเนี่ย หยิบมา เออ นั่นแหละไม่ลอยแล้ว โอ้โห ไปลงไปหาลูกก่อน ไปไปขึ้นไปนอนบนเตียงไป อืมได้เวลานอนแล้ว เฮ้ย เอ้า ลูก warp เฮ้ย อืมมา warp อะไรอยู่ตรงนี้ ไปไปขึ้นไปนอนดีๆ หยิบมานั่นแหละ ยิ้มเชียว เอ้ยปาด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปไปขึ้นห้องไปนอนดีๆไป
Nope.
อืมค่อยๆเดินขึ้นห้อง ไปไปเข้าห้องไป เออ นั่นแหละ ไปอยู่ที่เตียง ไปไปนอนดีๆไป เดี๋ยวปิดไฟแล้วปิดประตูแล้วไปละ อืมไปปิดไฟ ปิดซี่เออ นั่นแหละ ปิดประตูฟึบ ไปเหมือนเดิม ดูทีวีต่อ ไปโผล่มาคืนที่สามแล้ว อืมโผล่มาแล้วลูกอยู่ไหนเนี่ย เอ้าลูกร้อง รอก่อนลูกเดี๋ยวพ่อกำลังขึ้นไปหาแล้ว ไปไปไปค่อยๆเดินไป ไปลูกพ่อพ่อมาหาแล้ว อืมไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไปไป ปิดไฟนอนไป ปึ๊บ เอ้าลูกพ่อ <laughs> เอาลูกพ่อไปเขียนกำแพงบ้านทำไมเนี่ย อืมหิวนมก็ไม่บอกกันดีๆ โอ้โห เขียนเต็มบ้านเลยเนี่ย ไปเปิดตู้เย็น แล้วไปนมมันเข้าอยู่ข้างในนั้นเลยเนี่ย ไปไปไปหยิบนมออกมา ประตูล็อกปะเนี่ยหันหลังไปฟึบอืมไม่ล็อก ไปไปเอ้ยอย่าไปปิดสิเปิดเปิด เอา เอาวาร์ปไปที่ไหนเนี่ย ไปไปหยิบนมมาก่อน หยิบฟึบ หยิบมา เออ นั่นแหละ ลูกพ่อรออยู่ ไป <laughs> อะไรเดี๋ยวสาหร่ายเหรอ โอ้โห ไปไม่ได้ด้วย ไปไปไปอีกทางนึงแล้วกัน ประตูที่เปิดได้ปะนะโอ้โห เปิดได้ อืม
Yeah, boy.
ลูกวับมาข้างล่างแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โหแล้วลูกทำหน้าทำตา อืมดูทำหน้าทำตาสิอืมกินเปล่า กินนมอ่ะ กินเปล่า ไม่กินอ่ะ ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สนั่งนี่แหละ อืม ไปหยิบแพมเพิร์สมา
สวัสดีครับ
กดใช้ไงนะ